สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Puthanate Tabrak นะครับ รหัส หกสามหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองหกสาม นะครับ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ความหมายและการใช้งานฟังก์ชัน milli ในภาษา C สำหรับ Arduino นะครับ คำสั่งนี้นะครับทำหน้าที่สำหรับการอ่านค่าระยะเวลา การเริ่มต้นทำงานของโปรแกรมตั้งแต่ต้น โดยให้ค่าออกมาในหน่วยของ millisecond นะครับ โดยฟังก์ชัน milli นะครับจะต่างจาก delay ตรงที่ delay นะครับ โปรแกรมครับจะค้างอยู่ที่ delay จนกว่าจะนับเวลา delay เสร็จนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น milli นะครับ จะสามารถรันโค้ดอื่นพร้อมกันได้ อันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างของข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ โดยเราจะประกาศตัวแปรให้ แอล อี ดี เท่ากับ สิบสาม นะครับ ก็ประกาศตัวแปร int low นะครับ แล้วก็ time เท่ากับ ศูนย์ นะครับ setup นะครับ เราจะเซตให้ แอล อี ดี เป็น output นะครับ แล้วก็ loop นะครับ ถ้า milli ลบ time นะครับ มากกว่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ จะแสดงผลเป็น แอล อี ดี ออกมานะครับ โดยโค้ดนี้นะครับจะเป็นการแสดงผลแบบไฟกระพริบนะครับ โดยจะกระพริบดับ หนึ่ง วิ แล้วก็ติด หนึ่ง วินะครับ เราไปดูผลกันเลยครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ปัญหาการสั่นของสวิตช์ชนิดกลไก คืออะไรเกิดขึ้นจากอะไรสามารถแก้ไขได้อย่างไรบ้าง ปัญหา ปัญหาการสั่นของสวิตช์ชนิดกลไกนะครับ ก็คือปัญหาเวลาที่เรากดปุ่มหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นสัญญาณมาเป็น สองถึงสาม ครั้งครับ เกิดจากการเด้งของหน้าสัมผัสที่เกิดจากการกดสวิตช์ลงคล้ายๆกับสปริง ทำให้พอมัน พอกดมันจะไม่ได้เป็นวงจรปิดจริงๆในขณะนั้นนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยการเอา capacitor แล้วก็ตัวต้านทานอย่างละตัวนะครับ มาต่อที่วงจรนะครับ เพื่อหน่วงเวลาในการ on และ off เรียกว่าวงจร อาร์ ซี นะครับ หรือจะใช้การเขียนโค้ดให้หน่วงเวลารับค่า input output นะครับ หนึ่งจุดสาม นะครับ แสดงตัวอย่างโปรแกรมสำหรับข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง ของรวมกับบอร์ด Arduino Easy Module Shield นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงตัวอย่างโปรแกรมสำหรับข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง ร่วมกับบอร์ด Arduino Easy Module Shield นะครับ โดยเราจะประกาศตัวแปร แอล อี ดี ธรรมดาเป็นขา สิบสาม นะครับ ก็ แอล อี ดี สอง เป็นขา สิบสอง จากนั้นประกาศสวิตช์หนึ่งนะครับ เราก็จะประกาศตัวแปรออกมาเป็นตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมา setup ปุ่มนะครับ โดยสวิตช์หนึ่งเป็น output นะครับ แล้วก็มาตั้งค่า แอล อี ดี นะครับ แล้วก็จะมาตั้งเงื่อนไขนะครับ ถ้า milli ไม่เท่ากับ time นะครับ ซึ่ง time ของเรานะครับ เราสร้างไว้ว่าเป็นศูนย์นะครับ ก็คือถ้า milli ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ให้ป้อน ให้ reading นะครับ เท่ากับ digital read ของสวิตช์หนึ่งนะครับ ก็คือจำนวนการกดจากสวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็เงื่อนไขต่อไปครับ ถ้า reading เท่ากับเท่ากับ current state แล้วก็ counter นะครับ มากกว่าศูนย์นะครับ ก็คือถ้าปุ่มนะครับถูกกด และและก็ counter มากกว่าศูนย์นะครับ จะทำการลดค่า counter ลงหนึ่งค่านะครับ แล้วก็เงื่อนไขต่อไปครับ reading ไม่เท่ากับ current state นะครับ หรือก็คือ ถ้าปุ่มไม่ถูกกดนะครับ ให้เพิ่มคะแนน counter ครับ ทีละหนึ่งค่าเรื่อยๆครับ ต่อมานะครับ ถ้า counter มากกว่าเท่ากับ debug count นะครับ ก็คือ ถ้า counter นะครับ ถ้าปุ่มไม่ได้ถูกกดนะครับ counter จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ จน counter นะครับ ถึงค่าที่เท่ากับ debug count นะครับ ก็คือเราตั้งไว้ สองพัน นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ถ้าเกิดเราไม่กดปุ่มเลย ก็จะอยู่ประมาณ สอง วินะครับ <coughs> ก็จะเกิดเงื่อนไขต่อไปก็ก็คือ ถ้าเกิดเรากดปุ่มนะครับ เคาน์เตอร์จะถูกรีเซ็ตเป็นศูนย์ แล้วก็ค่า current นะครับ ก็จะเท่ากับ reading นะครับ หรือก็คือเป็น low นะครับ ก็จะไปแสดงผลที่ แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง นะครับ โดยผมจะเขียนให้ แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ ดับก่อนแล้วก็ แอล อี ดี สอง นะครับ ติด จากนั้นนะครับ แล้วก็เป็น time เท่ากับ milli นะครับ ก็คือการ set zero ให้กับ milli นะครับ เพื่อไปวนลูปตรงฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็มาดูผลกันนะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อ สองจุดหนึ่ง ครับ จากวงจรที่ให้ที่ให้มาจงอธิบายว่าอะไรเป็น Output และอะไรเป็น Input ของบอร์ด Arduino ต่อกับขาอะไรของบอร์ด ก็ Input นะครับจะเป็นสวิตช์ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง นะครับ ซึ่งสวิตช์ เอส หนึ่ง ต่อกับขา ดี แปด นะครับ ส่วนสวิตช์ เอส สอง ต่อกับขา D ดี สิบเอ็ด นะครับ ส่วน Output จะเป็น แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ ต่อกับขา ดี สอง สองจุดสอง นะครับ ตัวต้านทานทั้งสามตัวมีไว้เพื่ออะไร คำนวณค่าความต้านทานมาได้อย่างไร ตัวต้านทานทั้งสามตัวนะครับ มีไว้เพื่อลดการไหลของกระแสในเวลาเดียวกันนะครับ และในเวลาเดียวกันนะครับ ก็ยังลดระดับแรงดันไฟฟ้าภายในวงจรทั่วไปนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดจากกระแสที่สูงเกินไปนะครับ การคำนวณความต้านทานสามารถคำนวณจากสมการตามกฎของโอห์มนะครับ R เท่ากับ V ส่วน I นะครับ สองจุดสาม ครับ ตัวต้านทาน การต่อตัวต้านทานร่วมกับสวิตช์ เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะครับ เป็นแบบ pull up หรือ pull down นะครับ การต่อตัวต้านทานร่วมกับ เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะครับ เป็นแบบ pull up นะครับ เพราะว่าการนำตัวต้านทานมาต่อกับ วี ซี ซี หรือว่าเป็นสายที่ให้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ เพื่อให้แรงดันคงที่ทำให้อยู่ในสถานะ High หรือ หนึ่ง ตลอดเวลานะครับ และเมื่อกดสวิตช์กระแสก็จะไหลลงกราวทันที ทำให้อยู่เป็น logic Low และ Low หรือ ศูนย์ นะครับ ข้อ สาม นะครับ ให้นิสิตเขียนโปรแกรมสร้างสัญญาณรหัสมอร์สโดยเป็นไฟกระพริบของหลอด แอล อี ดี พร้อมแสดงผลการทดลอง ซึ่งรหัสมอร์สสามารถแสดงได้ดังรูปด้านล่าง อันนี้จะเป็นข้อ สาม นะครับ ให้นิสิตเขียนโปรแกรมสร้างสัญญาณรหัสมอร์สนะครับ โดยเราจะเริ่มจากประกาศตัวแปรครับ เราจะประกาศเป็น แอล อี ดี หนึ่งครับ เป็น สิบสาม แล้วก็มีสวิตช์หนึ่ง สวิตช์สองนะครับ แล้วก็มี int val หนึ่ง เท่ากับศูนย์ int val สอง เท่ากับศูนย์นะครับ จากนั้นเราจะมา set up นะครับ โดยให้ แอล อี ดี หนึ่ง เป็น output สวิตช์หนึ่ง สวิตช์สอง เป็น input นะครับ จากนั้นเราจะมาตรง loop นะครับ โดย val หนึ่ง นะครับ จะรับค่าจากสวิตช์หนึ่ง val สอง นะครับ จะรับค่าจากสวิตช์สอง ก็ loop นะครับ while val val หนึ่ง นะครับ เท่ากับ low นะครับ หรือว่าสวิตช์หนึ่งถูกกดนะครับ ก็จะแสดงเป็นรหัส แสดงเป็นรหัสมอร์สออกมานะครับ แล้วก็เราจะทำการเบรกนะครับ เพื่อให้มันไม่วนซ้ำนะครับ ลูปต่อไปครับ ก็จะเป็น while val สอง นะครับ เท่ากับ low ก็คือสวิตช์สองถูกกดนะครับ ก็จะแสดงลูปออกมา ก็เหมือนเดิมครับ เบรกนะครับ แล้วก็ไปดูผลกันเลยครับ